สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC วันนี้อากาศยามเช้านะครับที่ ชุมชนบ้านเม็งนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ตอนนี้แอดมารอขบวนด่วนพิเศษที่ 44 นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าขบวนกำลังจะลอดสะพาน เกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านดงยางนะครับ แล้วก็สะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ขบวนนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ ตามเวลาเลยทีเดียว ทำเวลาดีนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษดีเซลราง ที่ 44 ออกจากสุราษฎร์ธานีเมื่อคืนนี้นะครับ 3 ทุ่มนะฮะ หรือเวลา 21:05 น.นะครับ ออกจากสถานีต้นทางนะครับ เสียงเป็ดเลยทีเดียวนะฮะเสียงหวีด ขบวนนี้มาไวไปไวนะครับ หมอกลง บางๆเลยนะครับเช้านี้ ขบวนนี้จะวิ่งผ่านชุมทางหนองปลาดุกไปเลยนะครับไม่จอดนะครับ ด้านหน้าห่างจากจุดที่แอดยืนประมาณ1 กิโลเมตรนะครับจะเป็นชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ